เอาไปใส่ตะหมูมเอาไป่ตะหมูเอาไปใส่ของนี่ทักทายสวัสดีและสวัสดีเอฟซีทุกท่านที่ติดตามลับส้มวันนี้เขากำลังซื้อออกไปหน้านะวันนี้มาหนี่กับซิกมาแวเอาเท่าซะก่อนแม่แตงโมกับแตงโมลงหาเท่าเอาไปหลาบกิน hiện bờ hoai này hiện hoai cả kiếp ăn này được luôn áo thau sọn không mì yêu ơi kẹp hoai phòng bê xe lạp thau อืมเถาว่ะนะหอยเอาใส the <nous> ่เก็บหอยน้ำไปใส่หลับเทาแ่ช่าใส่น้ำแม่อะไรเนี่เทาก็มีหอยก็ม <siglo achi bizarre> ีเจ็บเด้อ เก็บหอยนำไปใส่หลาบเท่าเ,าเท่าแล้วแล้วก็สิไปหน้า เติรกลับมาหอเทียงเพื่อนีก็มีไฟอิเลิศอยู่นี่เก็บเอาไปเพื่อมีแนวกินครับโย่บานขอเอิญไฟอิเลิศมันคนแถวนข่าเอินพักคำพู ก่นคอยเอิน้นอิเล,ลิศดีะไดร้อยแหละทามะไเย็นเถอะด้นเป็นเหลี่ยงมูอยู่นหน้าเพนนี้็ แกไปดำหน้าเขาเขามีหอยัดน้ำมแรงคตูดูดดนาไปหายตาบนะไปแคบมาเลยปในแวห้าเห็ดตาบเลยห้าเหา็ดปวกผม้าเอาเาเอามากระตตเอาเห็ดโกเอาหนอชานเก็บเอามากเอิไปใส่ตะมังหงบนี้จมูกหาคุดจิรอบมุ Đại bà kia lọ nè Bên na phông วางข้างไปหน้านี่ก็มีเห็ดปวกนะแคมทางไปปวกนะแกงกินดอกเห็ดปวกคือลายอยู่เนาะเก็บเห็ดปวกก่อนนะแขงสีไปหน้า

แม่จะเหยียบแล้วพูเหยียบอะไรล่ะที่ไม่เอาตามทางมานะเห็ดตาปนี่กันเห็ด nice ปูอกเก็บเห็ดปวกมานำทาง มาหอนหายเลยจะหน่อยสิย่างไปหน้าต่อไปนี่หาขุดจีรอแถวนี้ก่อนกระบอกหาขุดจีรอไปนี่อาดใบอะไรง่ามันมันกระจายออกเลยล่ะหนักงามันอะอัดเม้นใช่ไหมนะเฮ็ดปวกที่เราเก็บได้นะแคมทางจีรออันนี้ mẹ nào mặc nào còn ừ, mặc nào phải xài tam bằng hùng bằng nào phải xài tam bằng hùng này giờ bao hơi hay tam nào ไปตรงหน้ามาหนิแม่นำมานกะทินไปกินกับตำมะฮงเกินสมุกห้าขุดจิลอจะกินข่อจิลอว่ามานนิยังคุดจิลอนะ เดี๋ยว็กโตอะไรจีรอนะเด็กตัวหนึงน่งาาสามสิบตามแคมเดินเลี้ยงควายนออี่ก็มีโอ้อาทีมันบุได แต่เห็ดปลวกดอกใ่ใหญ่อย่างนี้คูอแคมเดินเลี้ยงควายนี่เลยมันออกวันนี้เลาะไปหน้าคุณละเด็กหน่อยยางก่อนละ าเห็ดเลาไนะไปแต่อันนี้เขาแล้วหน้าเมือ่อยแต่ก็ที่เป็นออกมาน้านี่ก็มาเลียงงเล้ยงวัวเลี้ยงควายนี่แหละยามนี้ นี่ก็สว้ายเละประมาณสิบโมงไปนี่ไปอยากไปเบิงเจาเบิงน้ำหน้าเพรามันมีบอนหัวบ่ันมีบอนหัวเขาก็สิได้อัดนี่นะเียมจบกะคือไปอัดน,น้ำหน้าใาสาเ่เบ็ดแถวหน้านี่ถือได้ยามหอดหน้าอะไรหนี้อืป พี่นเห็นนะแม่บอกพี่นคนกินนี่นะพี่พนเลยมันพี่พนอันเห็นนะมอนพี่พนเห็น่านั่นล่ะมันหน่อยพอแม่พี่นเห็นโย้อนคนต้องย่างต้องฟาดไปจะเชื่อได้อยู่ทูบของใครร้านคนกินทำบุตรีมาห่อเที่ยงนะบัดนี้ เล็กหน่อยครับพากัน,านไปหาลินทั้งรายแหละผูกี่ตารางเทียงหน้าผูมุกเอ้ยมากินข้าวมาขุดจีรอบ่แตงโมหาขุดจีรออยู่ มานี่ก็เกือบสิบเอ็ดโมงแล้ว<อ>นะเห็ดปวกสีแกงกินมือนี่แกงเห็ดปวกใส่จิโนนร่เลยวจ้าตัวจิโร่นะฮึขุดกินนี่ได้บ้าโมจีโร่นะมาแล้วก็พากันหลอกตีนเฮดเหมนนี้สิแกงเฮดปวก แต่กามีเห็ดบดนำเห็ดบดมืดล้วบ่วาเอาไปเอาอีกไหมเอามาแกงเสร่มกันเลยอืมเอาน้อยก็เอาแค่มนแกงตื่มเดียวนี่เป็นมระมุกหลอกตีนเห็ดนะเป็นลาเป็นลาลาหล่อเบิ่งหนามหน้าก่อนนะหน้าแถวอันนี้มันบ่มีหนามคนคนจะตกมาสามมือเลย เขาหน้าให้ในงามงามนะมาขามน้อยแถวขนางนนี่ ตามหน่อยมากินสมมันพนอเหนื่อยแล้วบอกอยากกินแหละนะบ่นอะไรอก็ไปเอาตามแจวข้าวปลาแดกมาประเดกจมก,กินต้มาตามแจวกินสมตามไหนชมมาหอนี่แตงโม่สีตำหมาหงเอ้ยตามแจวก,กินกับมะขาม น้ำ,นำกินบ่เฮ้ยน้ำพายมียน้ำใจคือบ่เอาน้ำกินมาไงเห็นแล้วปะตักกินสมสีมกินสมก่อนกินขาวนะบันนี้สมคำหน่อย ถามอีกเอามาหน่อยออ่มายก,กินมาก็เปนนะไก่ไก่ได้บ่มก,กิรอนะบ,บได้ <c oughs> มากินสมมาครับนะครันี่ แบดน,นี้สิมาเห็ดกินกินมนืนอีกะมีตํามุ่งนะครับสิมีอันนี้นำ้ำตาบเท่าใส่หอยนี่แหละหอยสารคัดหอยใส่น้ำกันเลยกะ,ะสิแล้วก็สิแกงเห็ดปวกใส่จิโอ ต้มหอยใส่หลักเท่ามี่างหอยเจ็ดหอยเรือยและหอยเต่งต้มหอยบบดนี้กะม,ม,มาเลือกเท่าที่เท่าที่มาหลาบใช่ข้าอยู่ลุกเลยนะต้มหอยกะ เอาเลือกแหละแลวก,ก็มาฝักแล้วจะน,อนจ้อยจงเอาน้ำหอนลวกกกมหอนหอน จิ้มหอยใส่ลาบเท่านะปูชนีเด้อแล้วก็แล้วนะซอยหัวหอยใส่ลาบเท่าอันนี้ก็มีมังคุงสีดำม,มานิแกแต่โมลหล่างเห็ดปวกสีแกงแกงเห็ดปวกใส่จิโร มีจักก็แหละเห็ดปวก,กับเห็ดเห็ดตาเห็ดตานี่นะที่รอสีแกงใส่เห็ดปัวเห็ดปววเก็บระวังทางมากแล้วมีเห็ดบดน้ำอันนี้เห็ดมดชื่ออีกชนหนึอ<ด>ยนี่นะจีไม่จอ,อยหลวกเข้า ได้เจงใส่ขวดนี่ยน็นิ่งด้วยหอยเอาใส่เลยก,ก็ได้หอยนี่พอดีได้น้ำเนาะพอดีเชื้อเคือพอดี้เชื้อก็ไม้เชื้อเมือ่มอกเลยใส่อะไรก่อนตัวนี้สามันเย็นแหละจะเอาใส่ตัวแดงมีงมะเขือมะแข่งใส่ อันน้นเผ็ดกินเอาจกินแล้วเผ็ดเราเช้อไม่เคย แล้วนะลาบเท่าเฮาเ่าใส่หอยหอยนี่มีหลายหลายอย่างเลยมีหอยโขงหอยเกลือยหอยหอม<ป>แก็หอยจูบ,บสิบเบิร์กนะเสร็บแล้ว

สิมตามัหงดูเจ้าคืไปเอาพักอันอันกระพนาิัแม่จอยบอลนะจอว่าจ้าันเจะจ้มาหลับเทานะจะคอยโจมาเด้อ แล้วละนั่งลาบเผาแล้วก็ตมามมะฮงยังขาแกงเห็ดตัวนังทาแกงเห็ดคนหิวขาวก็หิวบริหิวแล้วก็สุกได้แกงเห็ดเหรอเหนื่อยวานข่าวเหนื่อยซุกลาแกงเห็ดกันรออี แกงเห็ดจตกกีรลอนะกินข้าวันนี้ลาเผาหางชิ้นข้าเข้าหัวหอยตรงไนรก่อนเจ้านี่แกงเห็ดปูอับผห่อน ยังคายออกไวจัดมาคมได้เลยมนคมเลยครับคมไม่เลย เริ่มอิม่มเลยนะบันนี้เดี๋ยวฉันยังเลือกเองอ้ะตอนนี้ก็กินเขากินน้ำแล้วนะบันนี้ส่วนสมุกกับแมก็ลงไปหาไซเบดอยู่อยู่กลางหน้าแหละเลัลกหน่อยก็สิลงไปหาอัดน,น้ำนานเลยก็สิได้เมื่อแล้ว เพราะว่าขาน,น้ามีบอนหัวอยู่อะไรคลิปนี้ก็สุดไอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอบากขอบใจที่ติดตามแล้วรับส้มคลิปหนเพบกันใหม่